สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่าวันนี้ผมจะพามาดูไอ้วงจรควบคุมของ ของสะพานเหล็ก dock leveler เนาะ เดี๋ยวผมจะพามาดู ข้างในมันจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตอนนี้ผมจะวัดมอเตอร์ ว่ามันช็อตรอบหรือไม่ช็อตรอบ มันลงกาวหรือไม่ลงกาว ตอนนี้ผมก็จะตั้งมิเตอร์ไปที่ โอมิเตอร์ครับ เห็นไหมครับโอมิเตอร์ ทีนี้ผมก็เอาปลายสายมาจิ้มก่อน จิ้มดูความต้านทานของของ ขั้ว U ขั้ว U กับขั้ว V ก่อนได้เท่าไหร่ ตอนนี้ได้ยี่สิบโอห์มเห็นไหมครับยี่สิบโอห์ม ยี่สิบโอห์มครับ ทีนี้ผมจะวัดที่ขั้ว V กับ W W อะครับ ก็ได้ยี่สิบโอห์มเหมือนกัน อ่ะตอนนี้ผมจะวัดข้าม U W U W อ่ะ U กับ W ก็ได้ยี่สิบโอห์มเหมือนกันครับ เห็นไหมครับว่าตัวนี้มันต่อเป็นเดลต้าอยู่ ทีนี้ผมจะวัดว่ามันลงกาวไม่ลงกาว ผมก็เอาทิ่มที่กาวก่อน กาวเสร็จแล้วผมก็มาทิ่มที่ ขั้วไหนก็ได้ของมอเตอร์ เห็นไหมครับวิธีการวัดของผมว่าลงกาวไม่ลงกาว มิเตอร์ปกติมันต้องขึ้น โอ แอล ครับ ต้องไม่มีค่าเลย ตัวไหนที่มันขึ้นแสดงว่ามันมัน มันช็อตลงกาวแล้วครับ แม้กระทั่งเมกะโอห์มก็ห้ามขึ้นเลยนะครับ ถ้าขึ้นแสดงว่ามันช็อตลงกาว นะครับ วิธีการวัดลงกาว สลับยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ขึ้น สลับยังไงก็ไม่ขึ้น เทียบกับกาวนะครับ กาวของผมสีเขียวๆนะครับ มันต้องไม่ขึ้น มันต้องขึ้น โอ แอล อย่างนี้ ครับผมจะพาไปดูตัวที่มันช็อต ตัวที่มันช็อตจะเป็นยังไง อ่ะผมดูดูดูไฟก่อนก็ได้ พาดูไฟก่อน พาดูไฟก่อนนะ ผมก็ตั้งไปที่ วัดไฟ วัดไฟคือในโหมดนี้ โหมดวัดวัดวัดไฟ เอ ซี นี่แหละครับ ทีนี้ผมไปจะเปิดไฟปุ๊บ ผมมือเดียวเราจะถนัดไหมอ่ะ เดี๋ยวผมจะวัดไฟ วัดจิ้มไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้มันจะไม่มีไฟเพราะว่าแม็กมันยังไม่ทำงาน เดี๋ยวผมจะกดนะครับ กดปั๊บมันได้สี่ร้อยครับ ตอนนี้มันได้สี่ร้อยผมมีมือเดียวเมื่อกี้นี่ ผมจะทำยังไงจะถ่ายให้เห็น ก็คือขั้วเนี้ยเวลาสาย ไอ้จ่ายเข้าไปมันจะได้สี่ร้อย เดี๋ยวผมเอามิเตอร์มาใกล้ๆดีกว่า เอามิเตอร์มาใกล้ๆเดี๋ยวจะได้เห็นพร้อมๆกันเลย ดูยังไงดีเอ่ย ดูตรงนี้แหละ ดูดแป๊บ ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ มีมือเดียวเนาะ มีมือเดียวจะลำบากอย่างนี้แหละ ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครช่วยก็ไม่เป็นไรครับก็วัดตรงนี้แหละคือได้สี่ร้อย อ่ะมาต่อกันตัวที่ผมจะพามาวัดตัวที่มันมอเตอร์เสีย เขาเขาเขียนป้ายว่าไม่พร้อมใช้งานนะเป็นภาษาพม่าข้างล่างด้วย แล้วก็บอกมันมีลายมือคนเขาเขียนไว้ว่า มอเตอร์ไม่ทำงานแล้วก็เป็นลูกศรแล้วก็เขียนว่า เอ็น จี เก้าขีดสี่หกห้า อ่ะมัน เอ็น จี ยังไงเดี๋ยวผมจะพามาดูครับ เมื่อกี้นี้ผมวัดตัวดีไปแล้วใช่ไหมครับผมก็ตั้งมามาโอห์มเหมือนเดิม พอมาโอห์มเหมือนเดิมผมก็จะมาทิ่มที่ อ่าผมวัดวัดเฟสต่อเฟสก่อนก็ได้วัดขดลวดมอเตอร์ก่อนว่ามันได้ยี่สิบโอห์มเหมือนปกติอยู่ไหม อ่าได้อยู่ครับ ตัวนี้มันเป็นเดลต้านะครับวัดยังไงก็ได้ยี่สิบโอห์มสลับสายยังไงก็ได้ยี่สิบโอห์มเห็นไหมครับผมวัดได้ยี่สิบโอห์มตลอดเลย อ่าตอนนี้ผมจะวัดดูว่ามันลงกาวไหมกาวของผมจะสีนี้แหละครับ มันจะมี ไอ้ เขียวคาดเหลืองหรือเหลืองคาดเขียวก็ได้ แล้วก็มีสีเขียวมันจะจิ้มลงไปในนี้ให้กาว ตอนนี้ผมจิ้มไว้แล้วนะครับทีนี้ผมก็จะมาวัด ความต้านทานระหว่างขดลวด ของมอเตอร์ เห็นไหมครับตัวนี้มันเสียมันเสียมันขึ้นยี่สิบสามเมกะโอห์ม ยี่สิบห้าเมกะโอห์มมันก็ไล่ไต่ระดับไปนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับสลับยังไงยังไงมันก็ไม่ถึงมันยี่สิบโอห์มมันก็บวกกันไปแหละ จริงๆมันถึงกันอยู่แล้วเห็นไหมครับยี่สิบกว่าโอห์มยี่สิบหกตัวยี่สิบหก ตัวนี้ก็ยี่สิบหกจุดห้าเมกะโอห์ม ตัวนี้ก็ยี่สิบหกจุดแปดเมกะโอห์ม จริงๆถ้าตัวปกติของมันมันจะไม่ไม่ไม่ขึ้นค่าเลย อ่าจะไม่มีเมกะโอห์มเลยครับจะเป็น โอ แอล เลย อันนั้นคือลักษณะของมอเตอร์ดี อ่าตอนนี้ตอนนี้ผมจะพาวัดไฟ ผมรู้แล้วแหละว่ามันช็อตแต่เราอยากลองของอ่าโดยการเปิดสวิตช์ ไฟติดดูสิครับว่า ผมจะ จ่ายไฟเข้าไปให้มันอ่าเราตั้งลิงก์ก่อนลืมไป เสร็จปั๊บ ไม่มีมืออยู่ดีเนาะ ผมจะจะไม่ได้มีปากคีบเนาะ เอาคีบไว้ข้างบนก็ได้จะได้ง่าย ก็ข้างบนนะทำงานคนเดียวก็จะลำบากนี้แหละครับ จริงๆทำงานเพื่อไฟฟ้าต้องมี buddy หน่อย อ่ะตอนนี้ผมจิ้มไว้ข้างบนแล้วครับจริงๆมันถึงกันแหละครับหน้า contact ดูที่ครับปกติของมอเตอร์ปกติมันจะได้แรงดันที่ สี่ร้อย โวลต์นะครับ แต่ถ้าตอนเนี้ย ผมจะกดไปเนี่ยแรงดันมันน่าจะไม่ถึงถ้ามันเสียนะครับมันลงกาว มันน่าจะเทียบกับกาวถ้าเทียบกาวมันได้แค่สองร้อย เห็นไหมครับสองร้อยอย่างผมคิดจริงๆปกติวัดตรงนี้มันจะได้สี่ร้อยนะครับขั้วไหนขั้ว U V W มันจะได้สี่ร้อยแต่ตอนนี้มันลงกาว พอเรากดปั๊บไปมันก็เหมือนกับเทียบกาว แสดงว่า ลงเต็มๆเลยครับ ช็อตลง นิวตันลงเทียบกับ L เลยครับตอนนี้ อันนี้คือลักษณะที่มอเตอร์เสียนะครับ